สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับแอมอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะที่เห็นมาอยู่ในห้องน้ำนี้ไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าจะมาล้างหน้าให้ได้ชมกันนะคะซึ่งเป็นสบู่ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะเป็นสบู่ที่แบบวันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากใช้ cleansing ไม่อยากใช้แบบโทนเนอร์หรืออะไรนะคะก็ใช้อันนี้ขั้นตอนเดียวจบนะคะเป็นสบู่ Avari นะคะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นสบู่น้ำนมนะคะของนิวซีแลนด์นะเดี๋ยวจะมาแกะให้ได้ชมกันนะคะจริงๆแล้วเนี่ยมีอันที่แกะแล้วนะแต่ว่า อยากจะแกะให้ได้ชมอีกนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะจะเป็นสบู่ก้อนเล็กๆนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยใช้แล้วนะคะสะอาดมากนะคะเหมือนแบบเราใช้ cleansing นะคะแบบน้ำนมแบบ oil นะคะเราก็ใช้ cleansing แบบ water ในตัวเดียวเลยนะคะซึ่งแบบสะดวกมากๆนะคะสำหรับใครที่ชอบเดินทางหรืออะไรอย่างเงี้ยแอมแนะนำตัวนี้นะเพราะว่าใช้แล้วหน้าไม่รู้สึกแห้งนะคะเดี๋ยวเอาอย่างนี้เรามาล้างหน้าให้ได้ชมกันเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวขออนุญาตมัดผมก่อนเนาะ มัดผมแล้วก็ ถอด ขนตาปลอมนะจ๊ะ ขออนุญาตถอดคอนแทคเลนส์ก่อนนะคะก่อนที่จะล้างหน้านะคะ จะฟอกให้ดูหนึ่งข้างก่อนนะคะให้เห็นชัดๆนะ ว่าแบบของเขาแบบสะอาดจริง อันนี้คือหน้าที่ล้างแล้วนะคะคือไม่ต้องใช้ cleansing ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะมาสคาร่านะคะที่เขียนคิ้วแบบกันน้ำก็ออกนะคือแบบสะอาดมากเลยเดี๋ยวจะล้างอีกข้างให้ได้ชมกันนะคะ จริงๆสบู่ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ผิวมันนะคะหรือว่าคนที่แต่งหน้าเยอะเนี่ยเราสามารถฟอกทิ้งไว้นะคะประมาณ 1-2 นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะแต่ว่าอย่างแอมอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบผิวผสมนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยแอมแต่งหน้าค่อนข้างจะหนักนะแอมก็เลยต้องการถูนิดนึงนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะสะอาดหมดจดนะแล้วก็ช่วยล้างเครื่องสำอางออกได้ทั้งหมดนะคะเดี๋ยวจะล้างให้ดูนะ อันนี้คือหน้าที่แบบล้างเสร็จแล้วนะคะคือว่าล้างแค่รอบเดียวนะแล้วก็ไม่มีการซ้ำนะคะจะบอกว่าสบู่ตัวนี้เนี่ยคือเขาจะมีคุณสมบัตินะคะเป็นทั้ง milk cleansing นะคะ oil cleansing แล้วก็ water cleansing ในตัวเดียวนะคะคือสะดวกมากนะแล้วก็สบู่ตัวนี้นะคะเขาจะมีวัตถุดิบชั้นนำนะคะซึ่งนำเข้าจาก3ที่เลยค่ะ3ทวีปเลยก็คือเป็นน้ำนมนิวซีแลนด์นะคะซึ่งจะช่วยเรื่องความชุ่มชื่นนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์นะคะ แล้วก็จะมี amino acid นะคะ ซึ่งนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะช่วยทำความสะอาดผิวอย่างล้ำลึกนะคะ โดยที่ไม่ทำลายผิวนะคะ รวมถึงไม่ทำให้ผิวดูแห้งตึงด้วยนะ แล้วก็มี Bioactive Calamine Complex นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนำเข้าจากเยอรมัน ก็จะมีโครงสร้างใกล้เคียงกับผิวคนนะคะ ช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูกระชับนะคะ แล้วก็ไม่มันนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วการใช้สบู่ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ผิวมันเนี่ยเราสามารถฟอกทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 1-2 นาทีแล้วก็ล้างออกนะคะ แต่ว่าสำหรับคนที่ผิวแห้งเนี่ยเราฟอกทิ้งไว้แล้วก็ล้างออกได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนะคะ เป็นการทำความสะอาดหน้าขั้นตอนเดียวที่แบบง่ายนะคะแล้วก็สะดวกนะ รวมถึงแบบราคาเขาก็ไม่ได้สูงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ข้อมูลไว้ให้ข้างล่างทั้งหมดเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะแอมได้มาทำการสาธิตวิธีการใช้นะคะ Avari Milk Soap นะคะ ซึ่งนำเข้าจากประเทศนิวซีแลนด์นะ ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ มันง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ ก็เลยอยากนำมาพูดถึงนะคะอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย